เร็วลุกเหล้าหมดเอ้ยปั๊มหัวใจก่อนที่ไปก่อนคือที่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยฟื้นแล้วเว้ยฟื้นแล้วไปไป
ก็เสียนอนได้เว้ย
เอา
เอ้ย
ลุกมันสิเหมือนเราเขาน่ะมันสิเหมือนแล้วลูกพี่
หมดเงินหมดไปแล้ว
มันสิไม่กิน ลุก ฟังนี่ก็ลุกหรือไหม
เงินเราเป็นเป้
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิเมื่อคืนเราก็ทำบุญไปแล้ว ลุก
โอ้ย
ลุก ไปก่อนไปก่อนไปแก้แก้วก่อนไหมลุกก่อน
เดี๋ยว
แก้วเดียวแก้วเดียว
แก้วเดียวยังได้
อีไปกลับมานอนไม่ก็ได้ลุกไปก่อน ลุกไปก่อน ได้ด้วยสวยไปแห้งน่ะ เออ ไปก่อนไปก่อน แก้วก่อนไป
โอเคสำเร็จไปหนึ่ง
ถ้าลองของวะ
รู้แล้วนี่ห้องที่สอง
เดี๋ยว